การวิเคราะห์จุดเด่นของหนังสือ หนังสือเรียนรายวิชา การวิจัยเบื้องต้น รหัสวิชา สามศูนย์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  ขีดหนึ่งสามศูนย์สอง ระดับปวส เรียบเรียงตามโครงสร้างรายวิชาและคำอธิบายรายวิชา ของหมวดวิชาสมรรถนะแกนกลาง กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จุดเด่นของหนังสือ หนึ่ง มีเนื้อหาตรงตามคำอธิบายรายวิชา แบ่งเป็นรายหน่วย แต่ละหน่วยมีเนื้อหาครบทุกสาระรายละเอียดของเนื้อหาในหน่วยนั้น สอง เนื้อหาในหนังสือแต่ละหน่วยจัดเรียงลำดับตามคำอธิบายรายวิชา ทำให้ผู้เรียนมีสมรรถนะรายวิชาตรงเป้าหมาย สาม มีแบบทดสอบท้ายหน่วยเพื่อประเมินผลการเรียนทุกหน่วย สี่ ความรู้ที่ผู้เรียนได้จากการเรียนเนื้อหาในรายวิชานี้ สามารถนำไปเป็นพื้นฐานในการทำวิจัยในทุกสาขาวิชาชีพ ห้า มีการเสริมความรู้โดยใส่ คิว อาร์ Code ในหน้าที่ต้องการเสริมความรู้ที่มีเนื้อหาเพิ่มเติม หรือเสริมคำอธิบายเพื่อความเข้าใจ การสแกน คิว อาร์ Code หนึ่ง สแกน คิว อาร์ Code ด้วยกล้องของ iPhone สอง สแกน คิว อาร์ Code ด้วยแอปพลิเคชัน ไลน์ สาม สแกน คิว อาร์ Code ด้วยแอปพลิเคชันต่างๆ